ผนังสีขาวที่บ้านสกปรก ห้ามใช้ผ้าชุบน้ำเช็ดเด็ดขาด ไม่งั้นผนังบ้านคุณ อาจจะพังได้ ถ้าผนังมีรอยขีดข่วนหรือเสียหาย หรือเด็กวาดรูปเล่น ใช้สเปรย์พ่นสีผนังนี้ ใช้งานง่าย พ่นแล้วผนังขาวทันที และเป็นสูตรน้ำไม่มีกลิ่น พ่นเสร็จแห้งทันที ถ้าบ้านคุณมีรอยแตกใหญ่แบบนี้ หรือผนังลอกแบบนี้ อย่าเพิ่งเครียด ผนังขึ้นรา อย่าเพิ่งรีบ ลองใช้สเปรย์พ่นสีผนังมืออาชีพนี้ ไม่ว่าจะเป็นผนังขึ้นราหรือดำ หรือเด็กๆวาดรูปเล่น หรือรอยเท้า แค่พ่นเบาๆแบบนี้ สะอาดทันที บ้านเก่าสิบปีก็เหมือนใหม่ สำคัญคือประหยัดมาก บ้านฉัน หนึ่งร้อยยี่สิบ ตารางเมตร ใช้แค่ สาม ขวดก็พอ ผนังบ้านเก่าดำ รีบลองเลย ครอบครัวที่มีผนังสีขาวโปรดทราบ
ผนังสกปรกขึ้นรา อย่าเรียกช่างมาซ่อมแพงเกินไป ตอนนี้บริษัทรับเหมาตกแต่งใช้สเปรย์ซ่อมผนังนี้ ไม่ว่าจะเป็นรอยแตกหรือผนัง ถูกเด็กขีดเขียน เขย่าแล้วพ่น ซ่อมผนังได้ง่ายๆ ใช้งานง่าย ทุกคนทำได้แม้แต่มุมผนัง ก็ซ่อมได้ ไม่มีพิษไม่มีกลิ่น เปิดขวดใช้ได้ทันที ผู้หญิงตัวเล็กๆ ก็ใช้ได้ง่าย บ้านเก่ากลายเป็นบ้านใหม่พ่นแล้วไม่มีสีต่าง วันนี้คลิกที่รูปโปรไฟล์เพื่อสั่งซื้อ ส่งฟรีทั่วประเทศ มั่นใจในคุณภาพ รีบคลิกที่รูปโปรไฟล์เพื่อสั่งซื้อเลย